สวัสดีครับ สวัสดีเป็นคลิปนี้นะครับกับทางช่องตามหาเลขเด็ดนะครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสรุปนะครับสรุปสรุปโค้งสุดท้ายก็คือนะครับ ผมจะมาสรุปให้ว่านะครับ ตัวเลขนะครับที่เด่นนะครับ ที่เด่น และก็ โผล่ขึ้นมาก็หมายความว่า ชนกันเยอะที่สุด นะครับในบรรดาสูตร ที่ทำของวันนี้ นะครับเราจะมารวบรวมให้ฟังกันนะครับก็เป็นสรุปโค้งสุดท้ายนั่นเองนะครับบนล่างนะครับตัวนี้นะครับ คำเตือนนะครับว่าให้รับชมรับฟังนะครับเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณา ที่จะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะครับ ชอบสูตรไหนนะครับชอบวิธีการไหนนะครับเลือกรับชมรับฟังได้นะครับผมเนาะต้องเข้าใจความเสี่ยงด้วยว่านะครับห้าสิบ ห้าสิบทั้งหมดครับผมไม่ฟันธงนะนะครับไม่ได้การันตีว่าสูตรไหนจะเข้าหรือไม่เข้านะครับชอบสูตรไหนว่ากันไปสูตรนั้นนะครับเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านแต่ถ้าเราชอบแล้วเรา ตัดสินใจเชื่อหรือว่าเลือกตัวนั้นไปนะครับเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยว่าเราเป็นคนที่จะ อ่าเราเป็นคนเลือกเอง นะครับนะเออ คลิปนี้จะเป็นสรุปให้นะครับ เลข ชุดคู่กำลังวันนะครับงวดที่แล้วมันก็เข้าไปเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ดนะครับเข้าบนนะนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ผมทำให้แล้วนะครับเป็นคลิปแรกเลย นะครับคลิปแรกของงวดนี้นะครับของงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับเดี๋ยวจะทำเอามารวมให้ดูกันนะบางคนไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งได้นะครับเพราะถ้ากดกระดิ่งเนี่ยมันจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาลงคลิปใหม่ก็จะแจ้งเตือนนะครับเนาะ นี่ นะครับอืม มาดูกัน มีหลายสูตรด้วยกันนะครับมีหลายสูตรด้วยกันแต่มันก็จะมีตัวเลขที่เด่น นะครับที่เด่นที่ปรากฏขึ้นมานะครับที่เด่นที่ปรากฏขึ้นมา คือ มันจะมีชุดหนึ่ง ผมเอาให้ดู นี่ ที่เรียกว่า นี่ผมลงให้ก่อน ก่อนเลยนะครับคลิปแรกเลยถ้าจำไม่ผิด ของงวด <coughs> สิบหก เนาะ นี่เห็นไหม เข้าตัวที่ผมจุดให้นะครับ ไม่มีแต่ห้าเจ็ดข้างบนก็เข้าในศูนย์สาม ตัวนี้ วันนี้ผมจะมาเทียบครับ เนี่ยจะมาเทียบกับตัวไหน นะครับ พรุ่งนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับผมทำให้แล้วอยู่หน้าไหนเดี๋ยวดูแป๊บนึง นี่ นี่ที่ผมติ๊กไว้ให้ก่อนนี้นะครับ นี่คลิปแรกเลยนะครับที่ลงตัวนี้ไปนะครับเข้าไปย้อนหลังดูได้ถ้าใคร หาไม่เจอนะครับ ผมจะนำมาเทียบกับชุดนี้ครับ นี่ คลิปนี้ก็ได้ลงไปแล้วเนาะใครที่ได้ดูนะครับ มีตัวไหนบ้างที่ชนกันนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เนี่ย ไล่เลย ที่ติดหนึ่งติดเจ็ดติดห้า หก เจ็ด แปด มันก็จะมีหนึ่ง ห้า เจ็ดเนาะหนึ่ง ห้า เจ็ด แปด อ่าที่ติดหนึ่ง ห้า เจ็ด แปดดูนะครับเดี๋ยวผมจะคัดลงให้นะฮะ มี หนึ่ง สอง สอง ห้า เห็นไหมครับ สอง เจ็ด สอง แปด นี่ตัวรอง เอาสีนี้เอาแค่นี้ นี่ครับเอาแค่นี้ นี่เลยเดี๋ยวนะเอาตัวชนด้วยห้า เจ็ด ห้า แปด ที่ติดหนึ่งเนี่ยผมคัดมาแค่หนึ่ง สองนะครับที่น่าจะ น่าจะโอนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ สามตัว หนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด สองอะไรล่ะ สองห้าเจ็ด สองห้าแปด แค่นี้นะครับ นี่ส่วนของบนนะครับ ทีนี้ที่มันชนกับชุดสองตัว นะครับ นี่ก็คือสูตรใหม่ นะครับ ชนแล้วมาไม่ชนประกบแตกหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้านะครับมันก็จะชนตัวนี้ สองสองห้า ขอติดนี่หน่อย กันกัน หนึ่งสองห้า อืมอันนี้นะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้ผมรวบรวมสูตรมาผมไม่ได้ไปแปลแบบ อ่าจะเรียกว่าไง มันไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับอันนี้คือรวบรวมสถิติสูตรเห็นไหม สถิติของสูตร นะครับ สถิติของสูตรแล้วก็นำมา เทียบให้ดูว่าตัวไหนเนี่ยที่โผล่ขึ้นมาเยอะ ที่มีเยอะที่สุด นะครับ <coughs> นี่กับสูตรเก่า เห็นไหมครับ นี่ เอาแค่นี้ครับ สลับบนมาดูล่างครับมาดูสอง สองล่างบ้างนะครับ อ่าดูล่างนะ แล้วดู <coughs> ผมจะเตือนอย่างนี้นะครับ อันนี้ของงวดที่แล้ว นะครับ ดูครับ ไปออกล่าง ไอ้ที่ผมวงกลม งวดนี้ผมวงกลมแค่นี้ นะครับ ล่าง สองคู่นะครับ มีเพิ่มอีกไหม นี่ก็ลองวัดเลยนะครับ วัดแบบมีหลักการเขาเรียกก็คือเอาสูตรที่เด่นเนี่ย มาเทียบกัน นะครับ เด่นบนล่างมีสองตัว ผมคิดว่าไม่ยังไงจะจะติดสองตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ห้า และก็หนึ่ง เราดูนะครับ จะมีห้ากับหนึ่ง ผมคิดว่าไม่น่าเกินนี้ ไม่น่าเกินนี้ นี่ครับ เราดูนะครับ สองตัวนี้ แล้วก็ อย่า อย่าสลับกันล่ะ <laughs> ไม่ใช่หนึ่งไปบนห้ามาล่างนะครับเพราะถ้าออกหนึ่งห้ามาก็โบ๊ะเลยนะ น่าจะไปบนถ้ามาหนึ่งห้าถ้าชอบนะครับ ก็โอเคเนาะนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ก็คือเกิดจากการนำเอาสูตรทั้งหมดนะครับ ที่ทำวันนี้นะครับ มา ประมวลและมารวบรวมกันว่ามีตัวเลขตัวไหนที่เยอะที่สุดนะครับ ที่โผล่ขึ้นมาเยอะที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งวดที่แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ นะครับ ไป ไปบนนะครับ มันเด่นบนแต่มันมามาล่างนะครับ ก็คือสรุปเป็นทุกสูตรนะครับ เราไม่ได้ทำชุดปักหลักนะครับเหมือนกับอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ รอมาเฮกันพรุ่งนี้นะครับ นิ่งๆแน่นๆ ขอบพระคุณสวัสดีครับ